นี่นะครับ ขอโชคดีนะครับบ๊ายบาย โชคดีครับ
สกุลนะครับ
ฮะ
กิ๊กกับเด็กชาย
อยู่ด้วยกันเหงา เดี๋ยวเหงาเฮ้ย
เด็กชายโนอา
เดี๋ยวไปเลย
ชื่อฝรั่งเลยนะ100 บาท 100 บาทขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกครอบครัวนะครับก็ขอมา
ท่านฤาษี
ในนามของคุณสุขภาพแข็งแรงนะครับมีพลานามัยสมบูรณ์
หายฤาษีแผนที่อยู่ไหน อยู่หน้ารถ
อันนี้ คณะครอบครัวของคุณนฤมล
ชวนเทวดาแต่กูดีจัง
งานพุทโธนะครับงานพุทโธขอเว่
อ้าว อ้าว
ที่แก้วนะครับร่วมเป็นที่สมบูรณ์
เทวดาครับ
สวัสดีครับ
นี้นะครับก็ขอให้
วันนี้เป็น
ครับ
ทุกท่าน
อะไรครับเนี่ย
เป็นเทวดาครับ
จากนี้ไป
ธรรมดา
นะครับ
อันนี้
เป็นฤาษีครับ
<laughs> สิ ธรรมดาทำไมไม่อยู่ที่ทำไมไม่อยู่ตึกครับ
ฮะ
ทำไมไม่อยู่ตึกนี่นะ
ตกลงมาจากสวรรค์
อ๋อ
ตกมาในเมือง ไม่ได้ไปตกบนต้นไม้
หาที่ไม่ได้เลย
หาที่ลงไม่ได้
เออ
อ้าว มาอย่างเงี้ยดี
อยากได้ไหมเนี่ย
อยากได้ไหม อยากได้แผนที่ใช่ไหมเพื่อจะไปต่อใช่ไหม จะไปไหน จะไปไหนรู้ไหมเนี่ย
เดินมาไม่รู้จุดหมายปลายทางเดินมา
ฮะ วัดหลวงพ่อพัดแล้วทำไมไอ้ หมู่ที่แล้วมามันบอกว่ามันจะไปทหาร
เหมือนกันค่ะเหมือนกันค่ะ
แล้วทำไมหมู่ที่บอกไปวัดหลวงพ่อพัด อ้าวสรุปแล้วจะวัดหลวงพ่อพัดหรือจะทหาร อ่ะ
บาท100 บาทแต่เดิมที่มาลัยพี่น้องชุมชน คณะเจ้าภาพที่ประธานกสิกรนะครับ
ไปครับ ดูเพื่อนด้วยใคร
ไม่
นั่งคุยขยะกันเหรอ
อันนี้ ฐานอะไรครับเนี่ย
ครับอันนี้เป็นฐานแบบว่ากิจกรรมพรางตัวครับในการลูกเสือต้องสืบข้อมูล
นี่เราพรางไว้ก่อนแล้ว
ฮะ
พรางไว้ก่อนแล้ว
ไม่ต้องใช้อะไรเยอะครับใช้ inner ล้วนๆครับ
จำรถได้
ใช้ความเป็นตัวเอง
สำนักงานที่เปิดมานานยังไง
สาขาย่อยค่ะสาขาใหญ่อยู่ที่โรงเรียน เพิ่งซื้อจากร้านเอโกะ
เอโกะว่า
เสียตังค์ไปแล้ว90นะ
เสียไปแล้วแก
ร้านเอโกะเสียตังค์ไปแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีปันผล
เฉลี่ยคืนเนี้ย
นี่นะครับฐานเรียกว่าฐานอะไรนะฐานนี้
คู่รัก คู่รัก
คู่รักนักพรางตัวโอเค
ตามคนบ้ามาเลย
ครับนี่ ประกอบกันดูซิไปทางไหน
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย สวัสดีครับฐานนี้ทำอะไรครับ
ฐานนี้นะครับเป็นฐานเกี่ยวกับ การนับปลานับผัก
อืม
เราจะให้เด็กมาดูปลาและให้ไปจ่ายตลาด เด็กจะได้รู้จักผักต่างๆว่าผักต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างผลไม้มีอะไรบ้าง
อืม อืม
เสร็จแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ย เด็กมันก็จะได้ความรู้ในการจดจำสิ่งของรู้จักว่าเอ๊ะเราจำมาเนี่ยถูกไหม
อืม
เพื่อมาทดสอบกับเราเป็นฐานกับความจำด้วย ครับ
เดี๋ยวรอเด็กมา
ท่านพี่ คืออะไรคะท่านพี่
นั่นตัวอะไรมาเนี่ย
มันคือตัวอะไรเพคะ น้องไม่เคยรู้จักเลย เขียวเขียวดำดำโอ๊ย
เราก็ เขียวเขียวดำดำไม่เคยเห็นนะเนี่ย
ใช่เพคะ เอ๊ะนั่นหน้ามีรอยดำด้วยเพคะท่านพี่
แป้งผัดของเราไม่ใช่อย่างนี้นะ
ใช่เพคะ น้องก็ไม่เคยเห็นสีนี้เพคะ
ถ้าดินสอพองจะต้องขาวๆนะ แต่เอ๊ะมันทำไมเป็นกองกอง
มาเกาะเกาะเกาะเหมือนตัวอะไรสักอย่างเลยเพคะ
มาเกาะเกาะ ดูไม่เป็นระเบียบเลยนะ
ไม่มีระเบียบเลยเพคะท่านพี่
ถ้ามาเป็นกองกำลังของเราเนี่ย เราไม่เอาเลย
ใช่เพคะถือว่าไม่มีระเบียบเลยค่ะ
ตัดทิ้ง
อย่างนี้นะคะเนี่ย น้องก็งง
ต่อดีกว่า แล้วแต่
ไปทางทหารนะแย้ม
แล้ววันนี้จะเดิน
ชื่อมันคุ้นๆหูซะนี่กระไร
อ่ะถ้าใครอยากได้ เข้ามาขอกับข้านี่มา
สวัสดีครับอันนี้หมู่อะไรครับคุณพ่อ
อันนี้นะครับหมู่ของเราก็คือ นะฮะ หมู่สัปเหร่อนะครับ
เลย
พอดีว่าช่วงนี้นะครับ มีคนตายนะครับ
มันไม่ใช่มีดเป็นมีดหมอเหรอ
อันนี้คือมีดหมอเลยครับ
เอาหมอ
หมอปังโตครับ นะครับไปสั่งศพ
หมอทำหมู
หมอทำหมูครับ เนี่ยครับ หมูเรานะครับพอดีว่ามี ศพนะครับ บ้านนี้เขาบอกว่ามีศพนะก็เลยให้สัปเหร่อจำเป็น
อืม
นะครับ มาทำศพที่นี่นะครับคราวนี้เราก็ทำอะไรไม่เป็นก็เปิด
เสียงไปไหนเนี่ย
Google ดู
อืม
นะครับ ก็พยายามนะครับพอดีว่าสองคนนี้ครับ เป็นเมียนี่มีหลวง
อืม
นี่เมียน้อย
อืม
นี่ พอดีผัวเขาตาย
อืม
ก็มาช่วยทำศพนะฮะ
นี่ศพคนไทยปะเนี่ย
ใช่มีศพคนไทยอันนี้ศพคนไทย
อืม
ดีนะไม่ใช่ฝรั่งแล้วก็ต้องแต่งชุดชมพูมาเลยอะ
อืม <chuckles>
ดีละเดี๋ยวเขาจะมาเดี๋ยวพอดีถ้าเด็กมานี่จะให้ช่วยทำศพต้องหน่อย
อืม
เดี๋ยวเด็กก็ใกล้มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอก่อน เราต้องช่วยนะตัดกรรมเนาะ ไม่ต้องเสียใจ
อืม
ผัวตายแล้วไม่ต้องเสียใจ
อืม
ปล่อยไปเราอยู่คนละภพคนละโลกแล้ว เนาะ ตัดขาดต่อกัน เนาะไม่ต้องเสียใจแล้ว ตายก็คือตาย
อืม
นั่นน่ะมาแล้วน่ะ ขวาง จอดนู้นไป
อืม
ไปจอดในนู้นไปจอดในนู้น มาเร็วๆครับเร็วเร็วเร็ว เราต้องไปฐานอื่นต่อ เอาเร็วๆ เราต้องไปฐานอื่นต่อ ตายแล้วนะ ตายแล้วนะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วอย่าไปยุ่งกับเขา อ่ะ ต่อไปจะทำพิธีการตัดกรรมนะมา
กำอีก
เฮ้ย
รอดูพิธีตัดคำ
เอา ตัดกรรมตัดกรรมมา
ลุกขึ้นมา
เอาลุกขึ้นมาเอาพวกเกณฑ์ก็มาตัดกรรมด้วยกันเลยมา
มาด้วยไม่ตัด
จะได้ไม่เจอกัน
รู้สึก
จับไว้นะ พวกเรามาจับไว้ ตัดกรรมนะครับ จับไว้ถ้าครูตัดกรรมแล้วนะครับไม่ต้อง หันมานะให้เดินหันหลังอย่างเดียว
ค่ะ
เข้าใจไหม ไม่ต้องมองมาเลยนะให้เดินหันหลังอย่างเดียว
รู้เลย
นะโม นะโมท่องตามคุณนะโม
นะโม
บัตโถ มะบัตโต
มาบะโต
พุทตุ
พุตุ
เมธา
เมธา
ยาหึ
ยาหึ
มิตึ
มิตึ
อะหัง
อะหัง
พุทธาโท
พุทธาโท
สาธุ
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 ตัดกรรมแล้วนะครับ อ้าวขาดแล้วนะหันไป อย่ามาอีกเลยอย่าให้ตามไป ชาตินี้ชาติไหนก็ไม่ต้องตามไป ไม่ต้องตามไปอย่า เอา ไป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 ตายแล้วตายแล้วนะ ว่าเฮ้ยมาเอาอาซีแล้ว
ครูไม่เอารองเท้าให้เขาหรอเขาเจ็บเท้า
ผีเขาบอกว่าต้องการอาซี
ครูทำไมเขายังหายใจอยู่อ่ะ
มาขออาซีแล้ว
ขออาซีนะครับ
ดูที่ว่าอาซีอยู่ไหน
ขออาซีนะครับ
ให้หาอาซีดิ
ครูเขาจะยิ้ม นี่ครูเขายิ้มได้ไงเขากินอะไรเนี่ยแล้ว
เจออาซียัง เอาไหว้ศพซะไหว้ศพซะไหว้ศพไหว้ศพ เอาไปไปเข้าที่เข้าที่เข้าที่ เข้าที่เข้าที่เข้าที่ เข้าที่เข้าที่เข้าที่ สาธุ ไปอ่ะ
ฐานนี้ทำกิจกรรมอะไรเอ่ย
ก็จะให้เด็กแบ่งกลุ่มนะคะ แล้วก็ทายชื่อผลไม้
อืม
อืม เริ่มจากคนแรกก่อน แล้วคนที่สองจะพูดชื่อผลไม้ก็จะต้องให้พูดชื่อคนแรกก่อนค่ะ ว่าคนแรกเขาพูดชื่อผลไม้อะไรค่ะ
อืม โอเค
แล้วคนที่สองก็พูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆจนมีคนพูดผิดอะค่ะ
อืม
ก็นั่นแหละจะโดนลงโทษ
อ๋อโดนลงโทษคืออะไร
ด้วยการปะแป้ง
ทาแป้งโอเค เอาละ
น้องตุนคุย
สนุกไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
สุดท้ายแล้ว
หานี้โดนหนักมากคุณไม่โดนมาก หานี้โดนหนัก
ไม่โดน
หานี้โดนหนักบอกเลยทำไมครูไม่โดนบ้างอะ
โดนแล้วเนี่ย
ไหนอะ
โดนแล้ว
ยา
มันเข้าแถวเตรียมถ่ายเลย
เป็นเนี่ยนะเธอหลงแน่นะเข้าใจไหมลูกเนาะไม่เจอแน่แล้ววันนี้เจอแล้วลูก ฮะ ไม่รู้ ที่หมื่นนะแล้วก็อีกคนหนึ่งอ่ะ นี่เยอะจริงๆ มันมากันแล้วใช่ไหม ชุดนี้ปิดเลยนะ โอเคไหมจะได้ทำพิธีปิดจับมือร้องเพลงสนุกสามัคคีแล้วก็จับจากชุดนี้เลยเนาะจะได้มีภาพแบบนี้เก็บไว้โอเคไหมครับจับยกมือขึ้น ถือว่าเป็นเอกฉันท์ทุกคนยกนะครับ
ไอตัวเนี้ย มากนะ ขนาดครูพูดก็เก่งมาก ปกติเขาไม่เคยเสียความบริสุทธิ์ให้ใคร นี่เพิ่งครั้งแรกที่ครูการเสียความบริสุทธิ์ ให้มันพูดก่อน อยากรู้เหมือนกันว่าจะพูดอะไร ครับ
ไอ้มาเร็วเร็ว
อาปั้นอ่ะ พูด เฮ้ยพอ ครั้งแรกไปเจออะไรครับ
ฤาษีกับเทวดาครับ
ฤาษีเทวดารู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นครับ
เขาให้ทำอะไรครับ
ยืนเฉยๆครับ
ให้ยืนเฉยๆแล้วมีความประทับใจอะไรกับฤาษีกับเทวดาบ้างครับ
สนุกสนานครับ
มีความสนุกสนานแล้วไปขอแผนที่เขาได้ยังไงครับ
เพื่อนขอให้ครับ
เขายอมเหรอครับ
ยอมครับ
เอาง่ายๆเลยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วต่อไปไปเจอตัวอะไรอีกครับ
เจอคนบ้าครับ
คนบ้าหน้าตาดีไหมครับ
ไม่ดีครับ
ใครบ้ากว่ากันครับระหว่างผู้หญิงกับผู้หญิงผู้หญิงกับผู้ชายครับ
ทั้งคู่ครับ
บ้าทั้งคู่เลย ได้เลย ผู้หญิงคนตัวอวบๆกับคนตัวแห้งๆเนี่ยตัวไหนบ้ากว่ากันครับ
ทั้งคู่ครับ
ไปเจอผู้หญิงตัวอวบๆที่ไหนครับ
ตรงบ้านครูภูมิครับ
นะครับแล้วผู้ชายครับเจอที่ไหน
บ้านครูภูมิเหมือนกันครับ
เขาทำอะไรอยู่ตอนนั้น
เขาผ่านมาป้ายหน้าผมครับ
อ้าวแล้วไปขอแผนที่ก็ได้ยังไง
เพื่อนมันขอได้ครับแต่ผมขอไม่ได้
ล้อจะไม่ของ่ายจังเลย
มันไปขโมยเขามาครับ
ล้ออ่ะต่อไป ไปเจออะไรอีกครับ
จำไม่ได้ครับ
เจออะไรเนี่ยเจออะไรเนี่ย
เออ ไหนจะได้เป็นเราไหน
สัปเหร่อครับ
ฐานไหนคิดว่าสวยที่สุดครับ
นักเรียนมครับ
ฐานไหนน่าเกลียดที่สุดครับ
ศาลคนบ้าครับ
อ้าว ขอบคุณมากตบมือให้ป้าหน่อย ฮะ ก้าวก่อน แล้วฐานที่สองของคนบ้าเป็นยังไงครับประทับใจอะไรบ้างครับ
ไปหลังไป ขยับไปสไลด์ไป สไลด์ไปลูก ขยับมาตรงนี้มันทางเดินมาตรงนี้ลูก ขยับมา ไอ้มีนี่มาเหรอแล้วกลับไปแล้ว
อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี
ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี คิดใดถ้าประสงค์มี รวมใจภักดีแต่เพื่อจอมสยาม เพราะคุณแต่ไม่เหนียวยามอยากเย็นเสีย บ่นายบอกว่า หันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียว ประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ ด้วยสา ปล่อยมือครับถอยหลังหนึ่งก้าวลูก ไม่ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ ไม่ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงได้พบกันใหม่ ขอโชคดีมีชัยหมดทุกข์โรคภัยตลอดกาล ก่อนจะจากกันไปขอเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ ไม่ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ ขอโชคดีมีชัยหมดทุกโรคภัยตลอดกาล ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ถึงตัวไกลใจกันแต่แดนพันและห่างไกล ไม่ว่าเราจากกันไม่ช้านานคงจะพบกันใหม่ ไม่ว่าเราจากกันไม่ช้านานคงจะพบกันใหม่ ขอโชคดีมีชัยหมดทุก
บายกล้องหน่อยเร็วไปกล้องหน่อย
โรคภัยตลอดกาล ลาลาก่อนจำจรที่ต้องขอลาจากใจหัวใจของเธอจากใจหัวใจของเธอขอรักเธอแต่เพียงผู้เดียวขอรักเธอแต่เพียงผู้เดียวขอรักเธอแต่เพียงผู้เดียว พี่น้องเสือครับ สำหรับในกิจการลูกเสือแล้วนะครับก่อนการปิดการฝึกอบรมหรือการเข้าค่ายครูแอร์นะครับเขาบอกว่า เนี่ยนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองมีหน้าที่การงานที่สูงแก่ยาวนะจ๊ะข้างบนนะครับ นะขอให้ทุกคนจะ ชัยโยสามครั้งนะครับชัย เดี๋ยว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 คุณครูบอกว่าขอให้กิจการลูกเสือไทยใช้ นะ จงเจริญรุ่งเรืองชัยโยก่อนนะชัยโยชัยโยพอครั้งที่สามโยไปสูงเลยนะขอให้สูงเลยขอให้ ขอให้กิจการลูกเสือไทยจงเจริญชัยโย ชัยโย ชัยโย พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว